สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงมันละนะครับ การหาเก็บสมุนไพรไม่ใช่เรื่องยาก ถ้ามีความรู้ในด้าน ในด้านแพทย์แผนไทย หรือหมอพื้นบ้าน วิธีการที่จะรู้ว่าตัวยาไหนเข้าไปรักษาอะไร เราก็จะมารู้จากรสรสชาติของสมุนไพร เออทีนี้พอชิมดู รสฝาดรสขมรสเมารสเผ็ด อะไรต่างๆ ถ้าไปอยู่ที่ฝาดหวานมันเค็ม จะอยู่ในทางธาตุดิน เปรี้ยวขมเมา อีกสามรสเมื่อกี้สี่รส มาอีกสามเป็นเจ็ด ก็จะอยู่ในทางธาตุน้ำ แล้วก็ เอ่อเผ็ดร้อน ก็จะแก้ทางลม แล้วก็จะมีจืดเย็นพวกนี้ครบเก้ารสเนี่ย ดูแลอวัยวะทั่วไปอวัยวะน้อยใหญ่ในร่างกายของเราเนี่ย ต้องการอาหารทั้งเก้ารสเพื่อจะไปหล่อเลี้ยง ธาตุทั้งสี่ ทีนี้การที่จะสมบูรณ์แข็งแรงได้ดีเนี่ยก็ต้องอาศัยวิญญาณ วิญญาณที่ควบคุมกายอีกทีหนึ่ง ก็คือมีทั้งรูปและก็นาม วันนี้มาเจอสมุนไพรที่ สรรพคุณดีมาก ถอนพิษฆ่าเชื้อได้ เราก็ เอาไปทำยาที่เกี่ยวกับโรค แก้ไอโรคในปากในคอโรคที่มันเกี่ยวกับ พวกเสมหะต่างๆเพราะมันมีรสขม กินเข้าไปฆ่าเชื้อในเสมหะได้ ทำให้ปอดดีปอดแข็งแรงทำให้ โรคที่เป็นอยู่ในปากในคอเนี่ยเช่นคอพอกไทรอยด์เป็นพิษอะไรต่างๆพวกนี้ใช้ได้ผลดี เรามาดูว่าเป็นต้นอะไรนะครับ นี่ ลำต้นสีเขียวมีหนามขึ้นเต็ม นี่หนามเล็กๆน้อยๆนี่ สีเขียว ต้นจะเป็นลายๆอย่างนี้นะครับ ลายๆต้นอ่อนสีเขียว ใบมันเงาแข็ง อันนี้ อีสานโบราณเรียกว่า ซีซูเครือ ภาค กลางก็จะเรียกว่าน้ำไก่ให้ วิธีทำเอาไปทำยังไงก็คือเอาไป ถ้าเป็นกลุ่มในโรคปอดโรคเรื้อรังพวกไอเรื้อรังพวก เอ่ออ่อนเพลีย หลังจากเป็นไข้หวัด ก็จะให้ไปต้มกิน แต่ถ้าพวกที่ไอไม่ยอมหายก็ใช้ส่วนรากไปฝนใส่น้ำมะนาวกิน กินไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหาย บางทีอาจจะหายช้านิดนึงเพราะโรคมัน เป็นเยอะ แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นไม่เยอะก็กินแค่ไม่กี่วัน วันสองวันมันก็หายนะครับ พอรู้จากต้น พอรู้จากสรรพคุณ เราก็นำไปใช้ วิธีการใช้ก็จะใช้แตกต่างกัน มีหลายวิธี มีทั้งเอาไปต้ม มีทั้งเอาไปบดเป็นผง มีทั้งเอาไปตอกเม็ด มีทั้งเอาไปกันได้สารพัดอย่างแล้วแต่เลือกให้ถูกกับตัวเราแล้วก็สภาวะของร่างกายที่เราเป็นอยู่ ฤดูนี้ควรจะใช้แบบนี้ ฤดูนั้นควรจะใช้แบบไหนก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้กินเหล้าไก่ถือหวานถือยาให้ช่วงให้เศร้าได้พี่น้อง